สวิตช์ไฟปั๊บ ไฟ มันมีไฟก็เจ้าตัวนี้ไปจี้มันก็ร้องนะครับ ไล่ไปไล่มาก็เป็นที่ราง รางทีนี้เราก็ต้องไปดูว่าตัวรางมันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ballast starter อะไรพวกนี้เราก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งหลอดไฟถ้าเปลี่ยนแล้วไม่ติดเราก็ จะต้องมาไล่เช็คข้างในรางอีกทีหนึ่งหรือว่าขั้วไฟ มันไม่ค่อยดีหรืออะไรยังไงเราก็ต้องทำความสะอาดหรือว่า ตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่าขั้วมันถึงไหมมันใช่ ที่จะต้องใช้กับหลอดไฟชนิดนั้นหรือเปล่าด้วยนะครับผม ครับ Gadget Zab สวัสดีครับ รายการ Gadget Zab รีวิวของใช้ใกล้ตัววันนี้จะมารีวิวแต่นั้นตัววัดไฟนะครับ UNI-T ขีด T นะ ยี่ห้อนี้นะผมก็ไม่รู้ว่า มันดีไม่ดียังไงนะแต่ว่าแต่ผมเห็นแล้วแหละมันมีหลายยี่ห้อแต่ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีตัวหนึ่งนะครับผมก็ไปลองมาแล้วเรียบร้อย มีแบตเตอรี่ สาม เอ มาให้สองก้อนนะครับ แล้วก็สเปคต่างๆก็จะระบุไว้ในนี้นะครับว่าวัดอะไรยังไงได้บ้างนะครับ อ่า โอเค ตัวนี้น้ำหนักไม่กี่ กรัมนะก็มาเบาจะหนักก็ตรงแบตเตอรี่นี่แหละครับ ตัวมันลักษณะคล้ายๆปากกา มีปุ่มสวิตช์ให้กดตอนที่เราวัดไฟนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราสามารถใส่ได้โดยการสไลด์นะส่วนที่แดงและสีดำนะสไลด์ไปผมสไลด์สีแดงไปทางซ้ายสไลด์สีดำไปทางขวานะครับนะแล้วก็จะ เห็นข้างในเห็นเครื่องในมันนะ พลิกกลับมาตัวแบตเตอรี่จะติดกับส่วนที่สีสีแดงนะครับ แบตเตอรี่จะติดอยู่กับส่วนสีแดงเป็น สาม เอ สองก้อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงมันนะมันจะส่งเสียง ร้องเมื่อยามวัดไฟนะครับผม ผมทดสอบแล้วมัน ใช้ได้ค่อนข้างดี มันไม่ต้องไปนั่งปอกสายไฟเพื่อเช็คไฟมันไม่ต้องไปนั่งไล่สายจากเบเกอร์เดียวกันจากเต้าไฟว่าเออมันมีไฟหรือเปล่าโดยการใช้ไขควงที่ เป็นแบบมีไฟขึ้นมา อันไขควงที่มีไฟแบบนั้นน่ะ มันก็จะต้องไปปอกสายไฟหรือเสียบเข้าไปในเต้าไฟเพื่อวัดว่ามีไฟหรือเปล่าไฟ แสงมันจะขึ้นมานะครับผมแสงมันก็จะขึ้นมา แต่ตัวนี้จะใช้เป็นเสียงแทน สะดวกตรงที่ไม่ต้องมานั่งปอกสายไฟนะครับผม ทดสอบกันเลยดูนะพอดีมีไฟอยู่ข้างๆเวลาเราเช็คเราก็แค่กดปุ่ม ไกลๆนะแต่ว่าต้องกดแช่นะครับ มันไม่ใช่ปุ่มเปิดปิดนะมันเป็นแค่แบบปุ่มแบบรีเซ็ตแบบ ให้ไฟ ผ่านเฉยๆเวลาเราลืมปิดเนี่ยมันจะได้แบตไม่หมดนะครับ อันนี้เป็น สายโทรศัพท์ มันจะไม่มีไฟ เช็คไฟอ่อนๆได้อยู่นะแต่เนื่องจาก สายโทรศัพท์อันเนี้ยมันเป็นสายที่ผม ตัดสายทิ้งไปแล้วนะครับผม อันนี้เป็นสายไฟสองร้อยยี่สิบ มันก็จะดังลั่นเลยนะ เราก็แค่ไปตัดแต่ตัวเนี้ยผมตัดไฟไปแล้ว ยังไงก็ไม่มีไฟนะครับผม โอเค ก็สะดวกดีนะ ไฟอ่อนๆเช็คไม่น่าจะได้ เอ่อน่าจะเช็คได้ตั้งแต่ ยู ที สิบสอง ผมว่าน่าจะเช็คตั้งแต่ สิบสอง แอมป์ขึ้นไปนะครับ ตามสเปคเนี่ยนะ ก็ถือว่า เพื่อความปลอดภัยนะ ควรมีติดบ้านไว้นะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยผมก็ใช้กับหลอดไฟ มันมีรางไฟตัวหนึ่งอ่ะที่มีปัญหาไฟไม่ติด ถ้าผมใช้ เจ้าไขควงที่เป็นแสงผมจะต้องไปปอกสายไฟแล้วก็เช็คหรือว่าขึ้นไปจี้ที่ขั้วมันเพื่อให้รู้ว่ามีไฟหรือเปล่านะครับและอีกอย่างไอตัวไฟตัวไขควงที่เป็นไฟแบบนั้นนะ ก็ราคาไม่ได้ต่างจากตัวนี้มากเท่าไหร่เลย ตัวนั้นน่ะ มันจะ ไม่ใช่สิมันถูกกว่าแต่ว่าการใช้ของมันอ่ะ มันจะต้องปอกสายไฟมันยุ่งยากทำให้เราไม่สะดวกนะครับใช้ตัวนี้ตัวเดียว สะดวกก็เยอะ จี้ปุ๊บรู้อ๋อเมื่อวานผมเช็คดูปุ๊บไล่สายปุ๊บเปิดสวิตช์ไฟปั๊บไฟ มันมีไฟก็เจ้าตัวนี้ไปจี้มันก็ร้องนะครับ ไล่ไปไล่มาก็เป็นที่ราง รางทีนี้เราก็ต้องไปดูว่าตัวรางมันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ballast starter อะไรพวกนี้เราก็ต้องไปดูอีกทีนึงหลอดไฟถ้าเปลี่ยนแล้วไม่ติดเราก็ จะต้องมาไล่เช็คข้างในรางอีกทีหนึ่งหรือว่าขั้วไฟ มันไม่ค่อยดีหรืออะไรยังไงเราก็ต้องทำความสะอาดหรือว่า ตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่าขั้วมันถึงไหมมันใช่ ที่จะต้องใช้กับหลอดไฟชนิดนั้นหรือเปล่าด้วยนะครับผม ครับ Gadget Zab ต้องไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปนะครับ Gadget Zab ต้องไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ